ข้าวกับต้มจืดนะคะ ต้มจืดผักรวมใส่สาหร่าย แล้วก็มีข้าวเล็กน้อยสำหรับมื้อเช้านะคะ ใครจะรับประทานก็เชิญนะคะ จะหล่นลง มีหมู มีนะคะผักรวม จะได้2 นาทีพอ นะคะ มีเต้าหู้ มีผัก มีหมูสับ มีผักกาดขาว มีสาหร่ายนะคะ มีเห็ดหูหนู เนี่ย เต้าหู้ เห็นหมูไหมคะหมู วิญญาณ ต้องใส่หมูเพิ่ม พอแล้วนะคะ ไม่รู้ทำถูกไหม